ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศ กำกับติดตามการขับเคลื่อนการนำหลักสูตร ต้านทุจริตศึกษา ประจำปีการศึกษา 2568
การใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาโรงเรียนบ้านขัวล้อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต 4
ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขัวล้อ ตั้งอยู่ที่บ้านขัวล้อ หมู่ที่ 9 ตำบลจำปามง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 56 คน ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 5 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูวิกฤต 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน
รายงานผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของโรงเรียนบ้านขัวล้อ 1. การบริหารจัดการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โรงเรียนบ้านขัวล้อ ได้มีการวางแผนการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน มีการประชุมชี้แจงเกี่ยวกับแนวทางการทำงาน ตลอดจนการนิเทศติดตามผลงานดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง
2. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของครูผู้สอน ครูในโรงเรียนศึกษาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ตามขั้นตอน ครูมีสร้างสื่อประกอบการสอนที่มีความน่าสนใจ และมีวิธีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ครูบูรณาการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษากับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา และรายวิชาอื่น ๆ มีการประเมินผลการเรียนรู้ที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ และพร้อมนำผลการประเมินมาใช้ในการสอนเสริมเพื่อพัฒนานักเรียน พร้อมทั้งรายงานผลการประเมินนักเรียนสรุปเป็นรายบุคคล และรายชั้น
3. คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านขัวล้อ ได้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปใช้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาเพิ่มเติม ตามโครงสร้างของหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ผู้เรียนที่ผ่านการประเมินผลการเรียนรู้ ตามเกณฑ์ที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ โดยคิดเป็นร้อยละ ดังนี้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 56 คน โรงเรียนบ้านขัวล้อ คิดเป็นร้อยละ 100
จุดเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขัวล้อเป็นโรงเรียนที่มีการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ปราศจากอบายมุข และดำเนินงานตามหลักประชาธิปไตย เน้นการส่งเสริมการปฏิบัติตนตามหลักศีลธรรม การปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยในการส่งเสริมนักเรียนให้รู้จักการพึ่งตนเอง การคิดวิเคราะห์ การช่วยเหลือผู้อื่น และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างเหมาะสม
โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ในสถานศึกษา 1. การพัฒนาคุณลักษณะ 5 ประการ โรงเรียนบ้านขัวล้อ ได้ส่งเสริมหลักสูตรการต้านทุจริตให้กับนักเรียน โดยบูรณาการเข้ากับกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน และผ่านกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เช่น กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน การเลือกตั้งหัวหน้าห้อง เป็นต้น โดยมีผลการประเมินคุณลักษณะ 5 ประการ ดังนี้ ทักษะกระบวนการคิด 56 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การอยู่อย่างพอเพียง 56 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ความมีวินัย 56 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ความซื่อสัตย์สุจริต 56 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การมีจิตสาธารณะ 56 คน คิดเป็นร้อยละ 100
2. การดำเนินงานกิจกรรมโรงเรียนสุจริต โรงเรียนมีแผนงานและโครงการการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยมีการจัดทำแผนโครงงานในแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนบ้านขัวล้อมีกิจกรรมเสริมสร้างทักษะอาชีพสู่การมีงานทำ เช่น กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ กิจกรรมการทำไม้กวาดทางมะพร้าว กิจกรรมการคัดแยกขยะและรีไซเคิลขยะ กิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรม การทำน้ำพริกผักสด มีการสร้างสื่อโปสเตอร์เพื่อส่งเสริมการป้องกันการทุจริต เป็นต้น นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการส่งเสริมการสร้างความเข้าใจร่วมกับชุมชน ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน โดยเปิดโอกาสให้ชุมชนได้แสดงความคิดเห็นต่อกิจกรรมของโรงเรียน ตามหลักประชาธิปไตย
ประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โรงเรียนบ้านขัวล้อ ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตรงตามหลักสูตร หล่อหลอมให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติตนได้ โดยผ่านการคิดวิเคราะห์ แยกแยะ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีวินัยในตนเอง รู้จักรับผิดชอบตนเองและผู้อื่น รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ผู้เรียนสามารถปฏิบัติตนตามกฎระเบียบและวินัย และรู้หน้าที่ของตนเอง สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนจึงได้มีแนวทางจัดทำและขับเคลื่อนการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา โดยการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในโรงเรียนต่อไป โรงเรียนบ้านขัวล้อขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ